จะเอ๋ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวบ้านป้าโจ๊ะ บ้านน้องหมาสี่ขานะครับ ก็ไปแบ่งปันอาหารให้น้องหมานะครับพอดีผมว่างเนาะหยุดจากการขายของนะครับ แล้วก็ ตั้งใจอยากจะไป ซื้ออาหารให้น้องหมานะครับ แล้วก็ได้รวบรวมนะครับ เพื่อนๆก็ ช่วยมารู้สึกจะ 2,000 นะ แต่ผมตั้งใจจะซื้อสัก100 กิโล ประมาณเกือบ 4,000 นะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะออกเองทั้งหมดนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวอยากจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่า สัตว์สี่ขาที่เขาแบบว่า สื่อสารกับเราไม่ได้เนาะ มันน่าสงสารนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะครับ ที่ถ่ายวิดีโอคลิปนี้ไม่ได้ว่าจะอวดอะไรนะครับ คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมาย มันเป็นเงินที่ ผม เจียดจาก ที่ผม ให้ทางบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเงินใช้ส่วนตัวผมไม่กี่พันหรอก 3-4 พันนะครับ แต่ผมคิดว่าผมเอามาใช้ส่วนตัวมันไม่ได้เกิดประโยชน์ ผมก็เลยอยากจะเอาเงิน น้อยๆของผมเนี่ย 3-4 พันที่ผม ต้องใช้เนี่ยก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ให้กับ สังคมอะครับ ให้กับ คนที่ด้อยโอกาสกับผม แล้วก็ คนที่ลำบากกับผม หรือว่าเป็นพวก น้องสี่ขาทั้งหลายนะครับ ก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของผมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ลองดูนะครับ เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขก็ทำไปเถอะนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้จน โลกสลายถูกไหมครับ เราต้องตายก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอแวะรับลูกชายแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไป ทำบุญกันนะครับ วันนี้ผมสะดวกชุดนี้นะครับ สบายๆนะครับ นี่
ตอบถูกได้เยอะอยู่แล้วตอบผิดก็เยอะมากนะฮะเอาเป็นว่าก็เลยไม่ได้จดละ
เราออกเดินทางแล้วนะครับนี่ตัวเล็กมาด้วย
เอาเป็นว่าเฉลยเลยแล้วกันนะครับอ๋อแต่มีอยู่คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ตอบมาว่า
แล้วก็หลานสาวข้างหลังไปไหนละ ก็เดี๋ยวเราจะไป
จากบทเพลงหนึ่งเดียว
ที่ปทุมก่อนไปเอาอาหารก่อนนะฮะ แล้วก็
ไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวจะแวะทานข้าว
อันเนี้ย
พอดีออกจาก
ไม่น่าใช่ไอ้คนนี้เราต้องลงโทษหนักหน่อยไหม
เส้น บ้านแม่นะพระราม2ออกมาทางบางแคนะครับ
ก่อนจริงๆนะ
ก็เดี๋ยวเราแวะเอาอาหารของน้องๆก่อน
ตั้งแต่คุยกับพี่แป้งมาดูจะ
แล้วเดี๋ยวเราก็
ต้องลงโทษหนักหน่อย
มุ่งตรงกันต่อไปนะ
โอเคเอามาฟังเฉลยนะฮะ ว่าระหว่างคนในฝันของ
ก็ถึงโรงงานขายอาหารของพี่เขาแล้วนะครับ นี่ อยู่ที่ไหนนะพี่ที่นี่ อยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้เนาะ พี่เขามีทั้งอาหารเม็ดของส่งนอกนะครับของน้องหมาแล้วก็มีของน้องแมวด้วยนะครับ นี่พี่เขาเลี้ยงหมาย่นย่น 4-5 ตัวเลย พันธุ์อะไรนะครับป้า ปักนะครับ นี่ ที่นี่ราคาถูกนะครับ ผมเช็คมาแล้ว ราคาถูกมากเลย นี่ปัก 4-5 ตัวเลยครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ มี เยอะมากเลยนะครับ ก็ วันนี้ผมมาเอาไป100 กิโลนะครับ ก็มีเพื่อนๆร่วมทำบุญมาด้วยเนาะ เดี๋ยวให้คนนั้นกินขอบคุณครับ
อันนี้แถมไปนะพี่อันนี้
เดี๋ยวให้คนนั้นเดี๋ยวให้ตัวนั้นกิน <laughs> นี่ก็เต็มรถ
ไว้หน้าแล้วกันเนาะ พี่ครับอันนี้ไว้หน้านะหนู
แมว40หมา60นะพี่เนาะ
ครับแมวหก
นะครับ
เอ้ยหมาหกแมวสี่ครับ
หมา6 แมว4โอเคอันนี้หมามาจากไหนเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ ของแถมเอาให้ตัวนี้กิน ก็จะประมาณนี้นะครับ มารับเองก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ครับยอดซื้อเดี๋ยว เงินส่วน เหลือทั้งหมด ผมจะ เอาไปร่วม
โกมันจะกิน
ที่ศูนย์ป้าจุเลยนะครับ อะไร
มันจะกิน
หมาตัวนี้จะกินเหรอ อันนี้อาหารหมานะลูก
มันน่ากินเหรอ
อาหารหมานะลูก มันน่ากินเหรอ ลองกินสักอันไหม แล้ว น่าใช่นะ ใช่บ้านป้าจุหมาสี่ขาวะครับ จอดรถได้ที่ไหนครับ
อะไรนะคะ
จอดรถได้ที่ไหนครับ ผมเอาอาหารมาให้น้อง
ตรงนู้นค่ะ ตรงแผ่นป้ายนะคะ เดี๋ยวตามไปค่ะ
เต็มเลย อืม เรามาที่นี่ไง ที่เราไม่ได้ไปที่สุพรรณ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ยกเลยยกได้เลยพี่ยกได้เลยครับ
ค่ะ
ก็ซื้ออาหารเม็ดมาให้100 โล
100 โล5 กระสอบ
ใช่ใช่ใช่กะโลสอบ20เนาะ
ค่ะถุงละ20 โล
โอ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย ชื่ออะไร โอ้โอ้โอ้
เฮงเฮง
เฮงเฮง เฮงเฮง เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องหมาข้างในกันนะครับ มีที่สุพรรณด้วยเหรอครับ
นั่ง ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวที่เนี้ย จะขนหมาขึ้นสุพรรณ
ย้ายไปนู่นหมดเลย
ประมาณใช่ค่ะ ประมาณ15 มกราปีหน้าไม่
เนี่ยมาปั่นสองยาเอาน่ะเช่หนังหนังจะดิ้น
น่ามีหมาแล้วนะ
15เหรอฮะ
มกราปีหน้า
แล้วตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าจะรวมเป็นที่เดียวกันเลยทั้งหมาและแมว
อ๋อที่นู่นเป็นแมว
ที่นู่นมีแมวค่ะ
อ๋อ ก็จะมีของแมวด้วยนะฮะ
ค่ะ ไหนคะของแมวกระสอบมีข้างล่างใช่ไหม
ไม่ ไม่แน่ใจอ่ะ เขาเขียนมันของแมวรู้สึก40ของหมา60แล้วก็มีอาหาร
นี่ไง dog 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 หมา
กล่อง ครับ
นี่ cat ค่ะ ข้างล่างแมว ข้างบนหมา
โอเค
นี่อะไรเอ่ย
ของแมวอาหาร
อาหารแมว
<laughs> อืมฝากหมาตัวนี้ไว้ที่นี่ได้ไหมเนี่ย
พอนี้ มาสิไว้เดี๋ยวอยู่ในกรงกับหมาดุเลย
เนี่ย เนี่ยหมาตัวเนี้ย <laughs>
เดี๋ยวให้อยู่ในกรงกับหมาดุเลย
เดี๋ยวรบกวนขอเข้าไปดูข้างในได้ไหม
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ได้ครับ
ค่ะ
โอ้มองกล้องเลย ไปเข้าไปดู
ต้องไปดู
หน่อย อืม อันนี้หมาพิการเหรอครับ
หมาดุ
อ๋อนี่หมาดุอุ้ย หน้าไม่น่าดุนะ อันนี้หมาพิการ
นี่หมา ไม่ใช่หมาแก่แล้วก็หมาระบบประสาทไม่ดี เกี่ยวกับระบบประสาทเป็นตั้งแต่เด็กื
อ๋อ อ ม
ธรรมะ ธรรมะ
ไม่น่าดุนะ
มา
หน้าตาไม่น่าดุแต่ก็
ดุค่ะดุ
ดุฮะ ไหนดูหมาต้อนรับหน่อย
นี่แผนกต้อนรับ
นี่แผนกต้อนรับ น่ารักจังเลยเฮงเฮงโอ้โหเฮงเฮงต้อนรับเลย นี่
นี่น้องเหยิน
นี่ reception นะครับเนี่ยแผนกต้อนรับเฮงเฮง อันนี้น้องเหยิน น้องเหยินอันนี้แผนกต้อนรับดูสิโอ้โหน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะครับ
เนี่ยค่ะ
อืม นี่น้องเหยินแผนกต้อนรับ
ก็พวกเขาจะนอนกันนะ
อืม เยอะมากเลย อันนี้เราก็ไม่รู้เขาดุไม่ดุใช่ไหมพี่
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุเหรอ
ไม่ดุ ที่ปล่อยคือหมาไม่ดุนะถ้าหมาดุเป็นฟางแก้วไทยงานจะอยู่ข้างในกรง
อ๋อ
คือถ้าเราเข้าไปอ่ะ เขาจะมารุมเรานะเขาจะมาเล่นกับเรา
อืม เออเขาท่าทางจะแรงดีกว่าเราแต่เรารับไม่ไหวที่นี่มีอยู่กี่ตัวครับพี่
ที่นี่เหลืออยู่ประมาณเกือบพันตัวได้นะ
โอ้โห
เกือบพันตัวได้เพราะว่าเอาขึ้นไปแล้วเกือบประมาณ600ตัว
แต่แมวที่นี่ไม่มี
แมวอยู่สุพรรณค่ะ
แมวอยู่สุพรรณหมดเลย
ตั้งแต่ต้นเลยแมวก็อยู่สุพรรณ
อืม
ตั้งแต่ก่อสร้างเลย
อืม
ที่นี่จะมีแต่น้องหมาอย่างเดียวปี57
แล้วหมาที่ ไม่สบายพี่เห็น น้องอะไรนะ
ข้าวปั้นเหรอ
ที่ไม่
ข้าวปั้นอันนั้นอยู่กับคุณหมอที่โรงพยาบาลตลิ่งชัน
ที่โรงพยาบาลยังไม่มาใช่ไหม
เพราะว่าน่าจะไม่สามารถ
ขออนุญาต
กลับมาได้เนาะ
อืม
ยังกลับมาไม่ได้ เขาต้องรักเขาเป็นมะเร็งลามไปถึงตรงเนี้ย
อืม
มะเร็งมันลามแล้วเขาต้องอยู่ในให้ ท่ออะไรนะให้ท่อทางสายยางให้อาหาร
อ่าฮะ แล้วป้าอยู่ที่ไหนอะครับ
ป้าจุคุมก่อสร้างอยู่สุพรรณ
ใช่ไหมวันนั้นพอดีผมไปเจอป้าที่ออกงานไง
อ๋อ
ก็เลย ชวนเพื่อนๆรวบรวม ดูไหมลูก เข้าไหม เข้าไปโดนฟัดแน่ อ่ะอ่ะอ่ะปล่อยไปน้องลงมาไม่กัดนะข้างนอก
ไม่กัดค่ะไม่กัด
ไปเด็ดไปเด็ดลูกไป
มาเร็วเขาไม่กัด
ไป ไปไปดูเด็ดไปดูเด็ด ไปดูเด็ดไปดูเออไปดู
เขาไม่กัดเขานอนหลับ
<laughs> ก็ที่นี่เห็นพี่เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณพันกว่าตัวนะครับเนาะ
พันตัวได้พัน
พันตัวแล้วก็ประมาณ15 มกรานะครับพี่ ประมาณ15 มกราจะย้ายไปอยู่ที่สุพรรณบุรีที่เดียวหมดเลย เนาะถ้าใครอยากร่วมทำบุญนะครับ ก็ไปได้ที่ปีหน้าเลยนะสุพรรณบุรีนะครับก็ติดตามเฟซป้าจุนะครับ ในน้องหมาสี่ขานะครับ ที่นี่จะมีแต่หมา อะไรกัน อ๋อมีคนนะครับ ที่นี่จะมีแต่น้องหมาทั้งนั้นเลย ก็พี่เขาจะแยกอันนี้หมากรงฝั่งนี้จะ ไม่ดุนะครับจะเล่นได้ แต่ว่าผมไม่กล้าเข้า <laughs> ส่วนฝั่งนู้นเลยจะเป็นหมาดุนะครับ อย่าเขย่าเลยลูก อย่าเขย่าเนี่ยเล่นกับเฮงเฮงดีกว่า เล่นกับเฮงเฮงลูกนี่เล่นกับพี่เฮงเฮงนี่พี่เฮงเฮงนี่เล่นกับพี่เฮงเฮงนี่ จุ๊บซิจุ๊บจุ๊บเด้จุ๊บเด้จุ๊บเด้จุ๊บไม่กล้า
เฮงเฮงไม่กัด
เล่นกับพี่เฮงเฮงดีกว่า กลัวเปล่า กลัวเปล่า กลัวไหม
เฮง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 ไม่กัดเด็กเฮงเฮงกัดแต่หมา
ก็ดีนะพี่แถวนี้ไม่ค่อยมีบ้านคนเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีบ้านคนก็จะ มีปัญหานะวุ่นวายเนาะ
ใช่มีปัญหา
ดูหมาต้อนรับ ดูพนักงานต้อนรับอุ้ยฝาแฝดปะเนี่ยสองตัวเนี้ย ฝาแฝดปะเนี่ย เฮงเฮง เฮงเฮง แหมเห็นหนมไม่ได้เลยหยุดชะงักเลย
แค่ของกินอะเฮง เฮงกินไม่ได้
ก็เดี๋ยวผม ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันแก้ว
ดุอ่ะดิ
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุเหรอ
กลัว
พี่หมาพวกนี้นี่คือ เขามาทิ้งหรอหรือว่าไง
ไม่ค่ะช่วยมาจากหน่วยงานประเวศ นะกรมปศุสัตว์แล้วก็ ภาคใต้
อ๋อแล้วเคยมีคนมาขอไปเลี้ยงไหม
ตรงนี้ ยัง
เยอะ
มี
มีใช่ไหมฮะ จับเข้าไปเลยไป ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะนอกนั้นไปอยู่ที่สุพรรณบุรีหมดแล้ว เห็นแล้วก็น่าสงสาร ว่าไงดำ ขู่ซะแล้ว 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 ทำไม ไม่ชอบกล้อง นะ ขู่ซะแล้วขู่ซะแล้ว เห็นแล้วก็น่าสงสาร ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับที่ร่วมสมทบทุนมานะครับก็วันนี้ผมก็ นำอาหาร มาให้แล้วเนาะ ก็ซื้ออาหารมาประมาณ 3,400 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาเงินส่วนตัวสมทบทุน ให้กับที่นี่ไว้ 1,000 บาทนะครับก็บุญนี้ก็ ขอผลบุญนี้ ให้กับ ทุกท่านนะครับมีความสุขนะ สุขภาพแข็งแรงนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ทำแค่นี้ก็สุขใจละ เอาความเป็นจริงนะครับ พอผมได้มาเห็นที่นี่ก็ คือเราเป็นคนอะเนาะเรายังบอกความรู้สึกได้แต่เขาเป็นสัตว์สี่ขา คุยกับเราไม่รู้เรื่อง น่าสงสาร เห่าใหญ่เลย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 เห่าเห่าทำไมลูก เห่าทำไมเห่าไปกระดิกหางไป เห่าไปกระดิกหางไป ข้างในเยอะแยะเลยนะครับ แต่ผมไม่กล้าเข้าไป <laughs> กลัวโดนลุม เพราะว่า เขาอาจจะเล่นแรง โอเค ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ร่วมสมทบทุนมาในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าผมอะตั้งใจที่จะทำนะครับ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับของผมนะครับ ก็ จะบอกว่าไงก็ ชีวิตผมตอนนี้ก็ไม่คิดอยากได้อะไรแล้วก็ ทำงานหาเงินใช้นะครับ เหลือก็แบ่งปันนะครับ ตัวผมเองอ่ะไม่ณตอนนี้ไม่อยากได้อะไรเลยนะครับ จะบอกไม่อยากได้อะไรเลยก็ไม่ใช่ ณตอนนี้ผมพยายามทำงานนะครับ เก็บตังค์ เพื่อใช้หนี้นะครับ คนที่มีพระคุณกับผมนะครับ แล้วก็ ซื้อบ้านให้แม่ผม แค่นี้ ชีวิตนี้ผมก็โอเคละ ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ ที่เหลือก็ แบ่งปันกันไปนะครับ ผมคนหนึ่งไม่ต้องรอให้รวยก่อน เพราะผมคิดว่า กว่าจะรวย มันก็เนาะมันก็ต้องใช้เวลา เอาแค่พอมีพอกินแล้วเราก็แบ่งปันคนอื่น แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ไว้ทริปหน้ามีบุญที่ไหนอีกนะครับ ผมจะ ถ่าย วิดีโอ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้บุญ ร่วมกันนะครับ ก็นี่ค่าใช้จ่ายวันนี้นะครับ ที่ซื้อของเนาะแล้วก็ เงินอีก 1,000 นะครับ เป็น เงินส่วนตัวผมนะครับที่ ตั้งไว้นะครับ ก็มันเหลือ 1,000 เดี๋ยวผมจะทำบุญที่นี่เลยนะครับ ก็ ขอบุญกุศลนี้นะครับส่งผลนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ประเทศชาตินะครับ ไม่มีความวุ่นวายนะครับ สงบสุขนะครับ ก็เดี๋ยวเราลากัน
ใกล้ไม่ได้นะหมามันดุ
ตรงนี้เลยนะเฮงเฮง อารมณ์บอดจอยแล้ว อารมณ์บอดจอยเหรอลูก ดูดิดูพนักงานต้อนรับดิอารมณ์ไม่ดีแล้วง่วง นะ <laughs> โอเคไว้โอกาสหน้ามาเจอกันอีกที